สรรหามาเล่าในวันนี้ครับ ใครที่ชื่นชอบทะเบียนรถเลขสวยๆเนี่ยล่าสุดนี้ขนส่งจังหวัดพิษณุโลกครับเขาจะมีการเปิดประมูลเลขสวยกันนะฮะปีนี้จะมีเลขอะไรกันบ้างนะครับจะมีวันเปิดประมูลวันไหนอย่างไร และเขาทำไปเพื่ออะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับกับทางด้านของท่านขนส่งจังหวัดพิษณุโลกครับท่านวรุณยุพาวิเศษสารตอนนี้ท่านอยู่ในรายการกับผมกันแล้วท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นถามท่านก่อนเลยนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เรามีการเปิดประมูลเลขสวยกันเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไร
ค่ะ อ๋อวัตถุประสงค์ก็มาจากกฎหมายของขนส่งเรานะคะที่กำหนดให้ต้องนำหมายเลขทะเบียนรถที่เป็นที่ต้องการหรือเป็นที่นิยมของประชาชนทั่วไปไม่ต้องแย่งกันแล้วนะคะทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงหมายเลขทะเบียนโดยพร้อมกันโดยกฎเราก็เลยออกกฎหมายมาว่าจะต้องนำหมายเลขที่เป็นที่นิยมเนี่ยในแต่ละหมวดอักษรจะมีทั้งหมดอยู่301หมายเลขนะคะออกทำการประมูลเป็นการทั่วไป
ครับ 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 อ่า ครับ
ท่านก็มีสิทธิ์ได้ทุกคนก็มีสิทธิ์ได้ขอให้มีเงินค่ะ
ครับ นะฮะอันนี้คือเป็นตามกฎของเขาเลยนะไม่ใช่ว่าเราขึ้นมาเพื่อประชันขันแข่งอะไรกัน
ถูกค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่เพื่อให้ทุกคนเนี่ยแหละมีสิทธิ์นะครับให้คนไทยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองเลขทะเบียนสวยแบบนี้เองนะปีนี้ครับ เลขสวยในปีนี้ไฮไลท์เป็นอย่างไรกันบ้างอักษรอะไรฮะ
ปีนี้จะเป็นอักษรขอไข่คอควาย
ความหมายเขามีความหมายไหมฮะ
นะคะซึ่งเราให้ความหมายอันเป็นมงคลว่าขุมทรัพย์มั่งมีเศรษฐีสองแคว
ว่า ขุมทรัพย์มั่งมีเศรษฐีสองแควขอคอนะฮะโอ้โห
ถูกต้องค่ะหมายถึงว่าถ้าท่านไหนได้รับไปนะคะท่านนั้นนอกจากจะมั่งมีร่ำรวยแล้วนะคะยังเดินทางไปไหนมาไหนมีแต่ความปลอดภัยแน่นอน
ครับ
ค่ะ
นะฮะนี่นะครับอันนี้คือน้องๆนะฮะที่มายืนถืออยู่เนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะของเลขสวยเลขสวยปีนี้ไฮไลท์คือเลขอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ไฮไลท์ปีนี้นะคะจริงๆเลขมันก็มีไฮไลท์กันเยอะปีนี้นะคะหมายเลขทะเบียนหมวดอักษรนี้นะคะเราได้นำเข้าพิธีปลุกเสกค่ะ
โอ้
อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะเป็นพิธีอันมงคลยิ่งณวิหารองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชค่ะ
ครับ
นะคะในวันที่ 27 พฤศจิกายนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ครับ
โดยมีท่านพระเทพรัตนมุนีค่ะ
ครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดใหญ่หรือวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารวัดใหญ่บ้านเราพร้อมกับพระเถรานุเถระอีก4รูปนั่งปรกอธิษฐานจิตตลอด
ครับ ครับ
ทั้งวันนะคะตั้งแต่วันที่คืนวันที่
ครับ
26 จนถึงวันที่ 27 รวมทั้งมีพระสงฆ์อีก 9 รูปด้วยกันนะคะนั่งเจริญพระพุทธมนต์ให้
ครับ โอ้โห
เห็นไหมคะได้ไปรับรองเลยนะคะว่าทุกท่านที่ได้หมายเลขที่
ครับ
สวยนอกจากสวยถูกโฉลกถูกอกถูกใจแล้วท่านยังได้หมายเลขที่เป็นสิริมงคลยิ่ง
เฮงเฮงปังปังแน่นอนนะรับตรุษจีนเลยนะ
ถูกต้องค่ะ รับตรุษจีนเลยค่ะ
ผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับของการประมูลเลขทะเบียนเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่าเลขไหนเลขสวยและถูกประมูลมาคือจะมีลายกราฟิกที่แตกต่างจากเลขทะเบียนทั่วๆไปลายกราฟิกในครั้งนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่าน
ถูกต้อง อ๋อค่ะจริงๆลายกราฟิกนี้นะคะก็ เป็นลายอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดพิษณุโลกเราสวยงามสร้างความเป็นอัตลักษณ์ได้อย่างดี
อืม
อย่างเช่น
ครับ
ไก่เหลืองหางขาว ซึ่งไก่เป็นไก่ชนในพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ
ครับ นี่นะฮะไก่นะฮะข้างๆเลย
มีดอกไม้มีดอกปีบค่ะดอกไม้ประจำจังหวัดนะ
ดอกปีบ ครับผม
มีการล่องแก่งลำน้ำเข็ก
ครับ
นะคะ แล้วก็มีลานหินปุ่มทิวเขาของภูหินร่องกล้าซึ่งมีแต่พิโลกเรา
อืมครับ ครับผม
แล้วก็มีเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน
อ่า
อันนี้เป็นอัตลักษณ์ของพิษณุโลกสวยๆค่ะ
เราเอามารวบรวมกันไว้แล้วนะครับในป้ายทะเบียนรถในครั้งนี้นะเอาเป็นว่าท่านขับรถไปไหนทั่วประเทศเนี่ยนอกจากจะเห็นว่าเอ้ยมาจากพิษณุโลกแล้วยังเป็นการเผยแพร่ด้วยนะซอฟต์พาวเวอร์
ถูกต้อง
ของพิษณุโลกด้วยนะผ่านกราฟิกเลขทะเบียนรถนี่นะฮะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ท่านครับปีนี้เนี่ยเท่าที่เราดูกันและเลขที่ออกมาเนี่ยนะฮะท่านคิดว่าเลขอะไรน่าจะเป็นที่ถูกจับตามองจากพี่น้องประชาชนมากที่สุดเลย
ค่ะนี่ยังมีคนถามเยอะเลยนะคะ
อ่า
เลขที่ น่าสนใจมากที่สุด
ครับ
นี่ค่ะ4ตัวเหมือนค่ะ
อ่า
4ตัวเหมือนจะมีแค่9เลขเท่านั้น
ครับ
คือ 4 1 เรียก4นะ 4 เนาะ4
ครับผม
1 4 2 4 3 จนถึง4 9มี 9เลขนี้เท่านั้น
อืม ครับ
นะคะที่คนจับตามอง แต่จริงๆแล้วนะอยากจะเรียนว่าหมายเลขทุกหมายเลขมีความหมายอันเป็นสิริมงคลยิ่ง
อ่า ครับ
ทุกหมายเลขเลยนะคะ
อืม
โดยเฉพาะหมายเลข 9อะไรก็เลขไหนก็ตามที่มีเลข9อยู่นะคะหมายถึงก้าวหน้าไปก้าวไปร่ำรวยก้าวไปมั่งมีก้าวไปเป็นเศรษฐี
ครับ ก้าวหน้าไม่ว่าจะก้าวอยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ ครับ อืม
นะคะปีก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ
ครับ
มองได้ทุกเลข บางท่านก็เอาไปผูกกับดวงของท่านเอง
อืม
ดวงกับหน้าที่การงาน
ครับ
ดวงกับรถ
อืม
ดวงกับธุรกิจค้าขาย
ครับ
นะคะ ก็เป็นสิริมงคลทุกเลขนั่นแหละค่ะ
อา ครับผมเอางี้ครับเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราบอกว่าวัตถุประสงค์ของการประมูลเนี่ยนะครับเพื่อให้คนไทยทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองเลขสวยพอประมูลกันแล้วทราบว่าเงินส่วนเนี้ยเราก็เอาไปทำประโยชน์ด้วยเราเอามาเข้ากองทุนอะไรครับ
ใช่ค่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ครับ
ที่ท่านประมูลและเสนอราคาเข้ามานำไปเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกองทุนกปถ.นั่นเอง
อืม ครับ กปถ
ใช่ค่ะ
ครับ
กองทุนนี้ไปไหน
อืม
กองทุนนี้จะเป็น กองทุนเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมด้านความปลอดภัยทางถนน
ครับ อืม
ส่วนหนึ่งก็เอาไปช่วยเหลือเป็นค่าอุปกรณ์
ครับ
ให้กับผู้พิการที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนน
ครับ
ผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆจังหวัดพิษณุโลกของเราแต่ละปีได้รับเงินอุดหนุนนะคะในกิจกรรมด้านความปลอดภัยทางถนนเนี่ย
อาครับ ครับ
จากกปถ.มากกว่า9ล้านบาทต่อปี
อาแต่ละปีเลยนะ
เอามาทำอะไร
ครับ
เอามาทำโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
ครับผม
ไม่ให้คนเกิดอุบัติเหตุจากรถสาธารณะหรือรถบรรทุกอะไรก็แล้วแต่นะคะ
อืม ครับ
มาทำกิจกรรมนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่เสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยตั้งแต่เด็ก
ครับ
เนี่ยสนามจราจรเยาวชนนะคะเมืองจราจรจำลองอย่างนี้เป็นต้น
อืม ครับ
และ อีกหลายๆโครงการที่เราทำล้วนแต่เงินจากกปท.ทั้งสิ้นไม่ได้ใช้เงินจากงบประมาณของรัฐอื่นๆแต่อย่างใดค่ะ
ครับ ก็คือคุณผู้ชมเองนะฮะที่มีส่วนในการประมูลนอกจากท่านเนี่ยจะได้ความเฮงความปังจากการได้ครอบครองเลขสวยกันแล้วท่านยังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมกันด้วย
ถูกค่ะส่วนหนึ่งยังเอาไปช่วยเหลือผู้พิการค่ะ
อา
ในแต่ละปีนะคะโดยเฉพาะจังหวัดพิษณุโลกของเรา
ครับ
มีผู้พิการที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนที่ยังไม่ได้รับความคุ้มครองหรือยังไม่มีอุปกรณ์
อืมๆ ครับ อืม
กายอุปกรณ์มาช่วยดำรงชีวิตให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอะค่ะท่านขอเข้ามาเลยนะคะขอมายังกองทุนเราเราจะมอบอุปกรณ์ที่เหมาะสมให้กับท่าน
ครับ อา ครับ ครับ อา ครับเอาเป็นว่าตอนนี้หลายคนสนใจกันแล้วงานในครั้งนี้การประมูลในครั้งนี้จัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรกันบ้างท่านครับ
ค่ะการจัดการประมูลปีนี้นะคะหมายเลขสวยของพิโลกของเราหมวดอักษรขอไข่คอควายนะคะ
ครับ
เราเปิดการประมูล2ช่องทางด้วยกันนะคะช่องทางแรกคือช่องทางอินเทอร์เน็ตซึ่งเปิดไปแล้วนะคะช่องทางอินเทอร์เน็ตเปิดไปแล้วมีคนลงทะเบียนและก็ไปเสนอราคาที่
อืมๆ
www.tabianrot.com
ครับ
ถ้าท่านพิมพ์ไม่ถูกท่านเขียนแต่ว่า ประมูลป้ายพิษณุโลกแค่นั้นเองประมูลทะเบียนรถสวยพิโลกก็จะเข้าไปแต่เราจะปิดการประมูล2ช่องทางด้วยกัน
อืมๆ ครับ ครับ
นะคะในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะคะที่โรงแรม
อา
The Imperial Hotel and Convention Center พิษณุโลกหรืออมรินทร์ลากูนเก่าเรานะคะเราจะปิด2ช่องทางพร้อมกันเลยนะคะทาง
ครับ ครับผม อา ครับ
อินเทอร์เน็ตด้วยทางวาจาด้วย
อืม
หมายถึงท่านไม่ได้ลงทะเบียนทางอินเทอร์เน็ตแต่ท่านสามารถ walk in ในวันที่ 8 สามารถ
อา
walk in เข้าไปขอลงทะเบียนในหน้างานเลย
ครับ ครับ
วันที่ 8 แล้วเจอกัน
อืม
9 นาฬิกาเป็นต้นไป
อาครับก็ไปกันได้นะครับทิ้งท้ายแล้วครับก่อนหมดเวลาการให้ท่านเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะคะที่กำลังมองหาเลขสวยเลขอันเป็นมงคลและเป็นที่ต้องการของท่านนะคะเราประมูลเป็นการทั่วไปเพื่อความเป็นธรรมและเสมอภาคให้ทุกท่านมา เลือกเอาได้เลยในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะคะที่ The Imperial นะคะตั้งแต่
ครับ
9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะอย่าลืมนะคะจดทะเบียนที่ ใช้รถที่พิษณุโลกจดทะเบียนรถที่พิษณุโลกภาษีรถทุกบาททุกสตางค์เข้าบำรุงท้องที่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณท่านขนส่งจังหวัดพิษณุโลกเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลกับรายการของเราครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลากันแล้วครับกับรายการห้องนั่งเล่านะครับเราทั้งหมดนะฮะพร้อมทีมงานทุกท่านต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ